I want to close you.
Do I know, do I know Lunkin? Yes, this is Lunkin. <laughs> Oh,
Oh my God. You so sweet.
you make me go out into the woods.
You so sweet.
You make me go out into the forest.
You cut my finger. Yeah, you know?
You, you need a Band-Aid.
Ah, yes, not now.
Sorry, sorry.
เจอ
Yeah.
Do you know what this?
Mm.
What kind of food? What kind of fruit?
Lunkin.
Longan. How?
Lunkin, Lunkin or Lunkin?
Longan.
Lunkin.
How do you spell?
I don't know. <laughs>
ฝรั่งบ่ฮู้ จัก
I don't know.
บ่ฮู้จักอ่าบักบักอีหยังวะบักลำไย <laughs> ฝรั่งบ่ฮู้จักบักลำไยพี่น้องเนี่ยเพิ่นว่ายายมองก็เลยถามเพิ่นว่า อันนี้อ่า how do you spell หมายถึงว่ามันสะกดว่ายังไง เพิ่นบ่ฮู้นะ
Delicious.
You do like this look like you don't want I say so much.
You know, I wanna, I don't wanna eat all of them. I wanna give you some too, you know.
พี่น้อง
I wanna share.
เมื่อเช้าพาพากันเข้าไปในสวนเนาะยุ่งก็หลายหลายเพราะว่า สวนยายมองเป็นสวนออร์แกนิก สวนอินทรีย์พี่น้องบัดนี้กะเฮาเฮาเฮ็ดสวนบ่ได้แป้นเนาะเฮ็ดสวนแบบโคกๆคือสวนป่าพี่น้องแล้วก็ปลูกสารพัดชนิด เข้าไปบัดนี้ เพิ่นก็ถือถืออ่าแนวตัดนี่เนาะมันแช่วบีดบะ มันก็บาดมือยายมองเนาะยายมองก็เลยถามเรา Do you know you cut my finger?
Sorry.
อ่า เนี่ย
Mm.
<laughs> อันยายมองก็ถามเพิ่นว่า เจ้าฮู้บ่ เจ้าตัดตัดนิ้วข้อย
It was it was an it was an it was an accident.
เราบอกว่ามันเป็น accident
It was an accident.
accident เราว่า
Accident. Accident.
accident
Accident.
he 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 don't cut
I didn't mean on purpose.
my finger.
On purpose.
อือฮึ
It was an accident.
เราซุ่มซ่ามไหมจ้ะพี่น้องเป็นฝรั่งที่ซุ่มซ่ามแฮงลำไยออร์แกนิก กินแล้วบ่ปวดหัวพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดยาเนาะแต่ว่ายายมองสิบ่ไปกินลำไยอยู่สวนอื่นยายมองเคยไปกินลำไยสวนอื่น แค่หน่วยเดียวยายมองกัดมื้อนั้นบ่ได้ล้างพี่น้องลืมโตไปว่า เขาบ่ได้ปลูกออร์แกนิกอินทรีย์คือเฮาเนาะยายมองก็กัดเลยหืมทำนั่นแหละพี่น้องปวดหัวแล้วก็ปากเปิดในชาไปหมด
So sweet, Mom. So juicy, so sweet.
อือฮึ อืม
Oh my gosh.
So juicy คุณนะคือมันกินแล้วมันมีน้ำน้ำ
I, I forgot. I forgot. I didn't know.
อืม
I didn't know.
ตั้งแต่พ่อใหญ่โรเจอร์มากก็เคยพาเรากินอยู่ แต่ว่ามันปีละเทื่อเนาะเราก็ลืมนะพี่น้อง เพราะว่ามันกินหลายผลไม้หลากหลายชนิดในสวนเนาะ
Wow, so nice.